นิโคลัส มิเกลสัน ความใจสู้ของนายเราโคตรชอบ ขอบคุณที่นายเลือกทีมชาติไทย แบ็คขวาพลังงานสูงของทีมชาติไทย เล่นให้กับลีกเดนมาร์กของทีมโอเดนเซ่ กำลังหลักของทีมชาติไทยในยุคปัจจุบัน เขามีอายุเพียง 24 ปี แต่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากในนามสโมสรและในนามทีมชาติ คลาสบอลระดับยุโรป สภาพร่างกายระดับยุโรป ความเร็วระดับยุโรป ความฟิตระดับยุโรป เขาคือแบ็คขวาที่ครบเครื่องของทีมชาติไทย เขามีทุกอย่างที่แบ็คขวาควรจะมี ทำให้ยกระดับของทีมชาติไทยขึ้นไปอีกก้าวหนึ่ง ด้วยความใจสู้ของเขา ความเด็ดเดี่ยว การเข้าสกัดที่ไม่กลัวเจ็บ ความทุ่มเทให้กับทีมชาติไทย ประเทศของแม่ของเขา ด้วยอายุเพียง 24 ปี เขายังเป็นกำลังหลักให้กับทีมชาติไทยได้อีกนาน และความฝันของเขาคือ การพาไทยได้ไปบอลโลกด้วยฝีมือของเขา นิโคลัส มิเกลสัน สร้างความแตกต่างให้กับทีมชาติไทยอย่างมหาศาล เกมรุก เกมรับ เขาเอาอยู่ ด้วยความทุ่มเทของเขา ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า คนไทยที่ดูฟุตบอลทั้งประเทศณตอนนี้ หลงรักเขาในความทุ่มเทของเขา สปิริต ความสามารถ วิ่งไม่มีหมด ทุ่มเทเพื่อทีม แม้แผลจะลึก จะเจ็บแผลแค่ไหน เขาก็กลับมาสู้โดยไม่มีแหยงสักกระแอะเดียว นี่แหละ แบ็คขวาระดับโลกในนามทีมชาติไทย ในนัดที่เจอเกาหลีใต้ทั้งสองนัด เจอญี่ปุ่นตอนอุ่นเครื่อง เจออิรัก เจออุซเบกิสถาน เจอโอมาน เขาใช้ความสามารถของเขาทุ่มเท แรงกาย แรงใจ เป็นกำลังหลักของทีมชาติไทย ทำให้ไทยทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในช่วงที่ผ่านมานี้ ในขณะที่เพื่อนของเขาหมดแรง แต่นิโคลัส มิเกลสัน เขายังอยู่ เขายังคงเส้นคงวาตั้งแต่นาทีแรกยันนาทีสุดท้ายของเกม ด้วยแรงที่ไม่มีหมด ความทุ่มเทของเขา แม้จะโดนคิมมินแจชน และแขนของเขาไปบาดกับท่อ ต้องพันแผลเล่น แต่ไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคของเขาเลยแม้แต่นิด เขาก็ยังทำหน้าที่ของเขาได้เต็มที่ เต็มศักยภาพโดยไม่มีข้ออ้างแม้แต่อย่างใด ช็อตที่นายสับขาหลอกกระดกบอลข้ามหัวนักเตะเกาหลีใต้ ยังตรึงตาตรึงใจของพวกเราเสมอนะ นิโคลัส ตอนที่เล่นแบ็คขวา นายก็ได้ดวลกับซอนเฮืองมิน ปีกซ้ายอันดับหนึ่งของทวีปเอเชีย และเป็นปีกซ้ายอันดับต้นๆของโลก และในเมื่อพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันเจ็บ นายก็มาเล่นเป็นแบ็กซ้ายแทนเขา นายก็ยังต้องดวลกับลีคังอิน กองหน้าของปารีสแซงต์แชร์กแมงอีก ใจนายถึงว่ะ นายเก็บพวกเขาทั้งสองคนอยู่ได้ โดยที่ข้อผิดพลาดของนายน้อยเหลือเกิน ทั้งที่เจอระดับโลกซะขนาดนั้น มิติเกมรุกของนาย มิติเกมรับของนาย ทำให้เราเห็นไทยพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งของวิงแบ็ก การครอสบอล การขึ้นมาทำประตู การแอสซิสต์ให้เพื่อน การเข้าเสียบสกัด การบังบอล เป็นสิ่งที่นักเตะเอเชียนั้น เป็นส่วนน้อยที่จะเทียบแกได้นะ นิโคลัส มิเกลสัน ด้วยอายุแค่นี้ เราเชื่อว่านายจะพัฒนาได้ไปอีกขั้นหนึ่ง หรือแม้แต่ 10 ขั้น 20 ขั้น และเราเชื่อว่าถ้ามีคนแบบแกอีกสัก 5-6 คนในทีมเรา เราเชื่อว่าทีมชาติไทยจะได้ไปบอลโลกอย่างแน่นอน ขอบคุณนิโคลัส มิเกลสันเป็นอย่างมาก เราเชื่อว่านิโคลัส มิเกลสันจะเป็นไอดอลให้กับเด็กไทยที่มีความฝันอยากจะติดทีมชาติ อยากจะเล่นแบ็กซ้าย แบ็กขวาได้อีกเยอะอย่างแน่นอน ขอบคุณนะที่เลือกทีมชาติไทย